สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปพบกับนักรีวิวสินค้าจากร้าน Power Buy ดิฉันนางสาวณัฐนิชาการกล้า วันนี้จะมารีวิวสินค้าเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อ SAMSUNG รุ่น WA15R6380BV เรามาดูกันเลยนะคะว่าสินค้ารุ่นนี้ดียังไง มากันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ เครื่องซักผ้า SAMSUNG ออกแบบมาดีสวยทันสมัยมากๆเลยค่ะ พอเปิดมาด้านในนะคะ ตัวถังจะเป็นสเตนเลสนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมีช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ช่องใส่น้ำยาผงซักฟอกนะคะ แต่ว่าพิเศษตรงนี้ค่ะ ช่องน้ำยาใส่ผงซักฟอกตรงนี้เขาจะมีใบพัดให้จะช่วยให้ ผงซักฟอกละลายได้เร็วขึ้นค่ะ ด้านในนะคะจะมีตัวกรองให้นะคะ เพื่อ สำหรับดักจับสิ่งสกปรกให้นะคะ จะทำให้ผ้าสะอาดขึ้นมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันซักล้าง ปั่นหมาดและล้างถังซัก และยังสามารถเลือกระดับน้ำได้นะคะ แล้วก็ยังมีเมนูสำหรับ เลือกเพื่อให้ตรงกับเนื้อผ้าที่เราซักอย่างเช่นผ้าปูที่นอน ผ้าขนหนู หรือชุดสำหรับเด็กอ่อนนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะมีเทคโนโลยี bubble นะคะ เพื่อถนอมผ้าหมดปัญหากับผ้าพันกันด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็น digital inverter ประหยัดพลังงานและทำงานเงียบมากๆเลยค่ะ และยังประกันมอเตอร์ถึง 11 ปีค่ะ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันแก้ปัญหาผ่านระบบสมาร์ทโฟน ช่วยตรวจดูวินิจฉัยข้อผิดพลาดได้อย่างอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้คุณประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการเรียกช่างมาซ่อมได้นะคะทุกคน
ค่ะหลังจากที่ได้ใช้รุ่นนี้รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่ารุ่นนี้นะคะก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้านนะคะที่มีลูกอ่อนนะคะเพราะว่ามีฟังก์ชันดูแลถนอมผ้าด้วยนะคะแล้วก็ สามารถซักได้นะคะประมาณ 15-20 ชิ้นเพราะว่าด้วยตัวเครื่องของเขามันค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยอยากแนะนำทุกคนให้มาใช้รุ่นนี้กันค่ะ เห็นไหมคะว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้งานง่ายมากๆสะดวกและไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ออนไลน์สามารถช็อปผ่านได้ที่ Facebook Line สาขา หรือสั่งผ่าน www.powerbuy.co.th หรือโทร 1324 ช็อปง่ายในคลิกเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ